ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ขวดพลาสติกหากไม่นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์จะก่อให้เกิดมลพิษ และใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายเป็นเวลานาน อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน เนื่องจากพบปัญหาน้ำไหลช้า และมีขวดพลาสติกถูกทิ้งเป็นจำนวนมาก คณะผู้จัดทำจึงมีความคิดประดิษฐ์เครื่องเพิ่มแรงดันน้ำจากขวดพลาสติก โดยใช้แรงดันจากอากาศที่อยู่ในขวดด้านบน ทำให้มีแรงดันเพิ่มขึ้น เมื่อนำมาใช้จะทำให้น้ำพุ่งแรงมากขึ้น
ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้น เครื่องเพิ่มแรงดันน้ำ ตัวแปรตาม ระยะการพุ่งของน้ำ ตัวแปรควบคุม ขนาดท่อ การเปิดปิดน้ำ ปริมาณน้ำ
ขอบเขตของโครงงาน เพื่อดูว่าเครื่องแรงดันน้ำที่เราทำจะสามารถเพิ่มแรงดันน้ำให้แรงขึ้นได้หรือไม่
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ 1. ท่อ PVC 1 เส้น 2. ท่อ3ทาง 4 ตัว 3. ข้อต่อหางปลาไหล 1 หุน 4. ท่อเกลียวใน 2 ตัว 5. เลื่อย 1 ปื้น 6. กาวท่อน้ำไทย 1 กระปุก 7. ก๊อกน้ำ 1 ตัว 8. ขวดน้ำ 4 ขวด 9. โฟม 1 แผ่น 10. ตลับเมตร 1 อัน 11. เทปดำ 1 ม้วน 12. กาวร้อน 1 หลอดครับ
ขั้นตอนและวิธีการทำ นำท่อ PVC มาตัดแบ่งเป็น 5 ส่วนขนาดเท่าๆกัน จากนั้นนำท่อ PVC ทั้ง 5 ส่วน มาต่อทั้งสองฝั่งของท่อ 3 ทาง นำเกลียวในไปต่อกับเกลียวหางปลา และนำเกลียวในมาต่อกับก๊อกน้ำให้เรียบร้อย นำท่อ PVC ที่ตัดไว้มาทากับกาวทาท่อ แล้วนำไปติดตรงส่วนบนของท่อ 3 ทางสำหรับสวมขวดพลาสติก นำขวดพลาสติกที่เจาะรูแล้วมาสวมตรงส่วนบนของท่อ 3 ทาง แล้วใช้โฟมเป็นตัวเชื่อมโดยหยอดกาวร้อนลงบนโฟม ทำให้ขวดติดแน่นมากขึ้น ทำแบบนี้จนครบทั้ง 4 ขวด นำเทปดำมาพันรอบๆอีกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดน้ำรั่วไหลขณะการใช้งาน ทำแบบนี้จนครบทั้ง 4 ขวด